สวัสดีค่ะจีนะคะ และเพจเทคนิคขายดี by Khajee Princess of Sales นะคะ วันนี้จีจะมาให้ 3 เทคนิคนะคะ ในการเริ่มเป็นเซลล์นะคะสำหรับคนที่ไม่เคยเป็นเซลล์มาก่อนนะคะ ที่ไม่เคยมีใครบอกคุณมาก่อน เอางี้ดีกว่านะคะ ก็เขาเรียกอะไรอ่ะ หลายๆคนน่ะเห็นคือเหมือนกับว่าติดตามคลิปจีเนาะติดตาม channel จีก็จะรู้ว่าจีอะทำงานเป็นเซลล์นะคะ เป็น detail เป็นเซลล์ขายยา แล้วน้องๆ หรือพี่ๆ หลายๆ คนก็อยากจะเฮ้ยลองเข้ามาทำงานเซลล์ดู อาจจะไม่ได้เป็นเซลล์ขายยาเหมือนจีก็ได้ แต่จะมีหลายๆ คนหลายๆคำถามที่ถามจีเข้ามามากเลยว่าเฮ้ยหนูจะเริ่มเป็นเซลล์หนูจะทำยังไงดีคะหนูเพิ่งเรียนจบหนูจะทำยังไงดีคะวันนี้จีจะมาให้เทคนิคสั้นๆ 3 ข้อนะคะ ที่เป็นหลักใหญ่สำคัญนะคะ ไปเริ่มที่ข้อแรกเลยดีกว่า ก็คือว่าข้อที่ 1 เลยเนี่ยคุณจะต้องหาความรู้ข้อมูลจากคนที่เป็นเซลล์ด้านนั้นๆก่อนนะคะ อย่างเช่นว่าคุณอยากเป็นเซลล์ขายรถอย่างเงี้ย คุณก็ต้องอยู่ดีๆ คุณก็ต้องมโนเองไม่ได้อยู่แล้วถูกปะคุณก็อาจจะต้องได้รับอิทธิพลจากคนรอบข้างหรือคนแถวบ้านคุณที่เขาเป็นเซลล์ขายรถอยู่แล้ว คุณก็ไปถามเขาว่าพี่มันทำยังไงหรอ ผมต้องสมัครยังไง ผมมีวุฒิเท่านี้ ผมสมมติผมจบประมงมา ผมจะไปขายรถได้ไหม อะไรแบบนี้นะคะ หรือสมมติว่าอยากจะเป็นเซลล์ขายสี เป็นเซลล์ขายอาหารสัตว์ ต้องไปเริ่มทำไมคือคุณต้องหาข้อมูลจากคนใกล้ตัว หรือว่าถ้าคุณไม่มีใครที่คุณรู้จักเลยอะ YouTube ค่ะ YouTube Channel หรือใน Facebook นะ ในนั้นมีแหล่งข้อความรู้ข้อมูลทั้งหมดนะคะจีก็จริงๆจีก็ไม่สามารถจะบอกได้หมด เพราะว่าจีก็ไม่เคยเป็นเซลล์อย่างอื่นนอกจากขายยานะคะจีก็ไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นเซลล์ขายรถต้องทำยังไงนะคะ คุณก็ต้องไปหาข้อมูลจากคนใกล้ตัวมาก่อน หรือในแหล่งข้อมูลใน Search Engine ต่างๆนะคะ มีเยอะมากเลยนะคะ ข้อที่2นะคะก็คือว่าคุณจะต้องเริ่มฝึกฝนนะคะ ฝึกซ้อมภาพตัวเองกับกระจกก่อนนะคะ หลายๆคนน่ะเหมือนกับว่าอยากเป็นเซลล์แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงอ่ะจีบอกเลยนะเวลาที่คุณอยู่คนเดียวก็ได้อาบน้ำอ่ะคุณซ้อมตัวเองกับกระจกว่า บางคนไม่เคยเป็นเซลล์ไงแต่คุณก็ต้องลองซ้อมก่อนว่าเฮ้ยถ้าลูกค้ามาเราจะพูดว่ายังไงเอ้ยถ้าเราจะขายของเราจะโต้ตอบยังไง ถ้าลูกค้าถามเหมือนกับว่าคุณต้องเห็นภาพให้ชัดอ่ะไม่ใช่คุณมโนมโนลอยๆแบบว่าเพ้อฝัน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 แล้วก็แบบ คือเขาเลยแบบไม่เตรียมตัวนึกออกไหมคะ แล้วก็ต้องเตรียมสัมภาษณ์ด้วย ว่าถ้าเจอลูกค้าเอ้ยฉันจะพูดอย่างนี้ดีไหมนะ ถ้าไปสัมภาษณ์เจอพนักงานคน HR สัมภาษณ์แล้วก็ถามเนี่ยเอ๊ะเราจะตอบเขาว่ายังไงนะเหมือนเราต้องมีภาพในหัว เราต้องจินตนาการเห็นตัวเราเมื่อเป็นเซลล์คนนั้นอะเราจะพูดยังไง เราจะขายของยังไงเหมือนกับฝึกทดลองสถานการณ์นะคะในหัวการฝึกฝนสำคัญมากเลยนะ หรือไม่อย่างนั้นนะคุณก็ไปทดลองขายของดูก่อนก็ได้ ช่วยคุณพ่อคุณแม่ขายของที่ร้าน ฝึกเจอสถานการณ์คับขันฝึกในการแก้ปัญหานะคะ เพราะว่าเซลล์เนี่ยทักษะสำคัญคือการแก้ปัญหานะ แก้สถานการณ์เฉพาะหน้านะคะ การตัดสินใจและไหวพริบ มันไม่ใช่แค่การพูดเก่งแล้วขายของอย่างเดียวนะ มันมีทักษะหลายอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ และข้อสุดท้ายนะคะก็คือว่า มันไม่มีอะไรนอกจากที่คุณน่ะจะเข้าไปเรียนรู้นึกออกไหมคะหลายคนเข้ามาถามจีในเพจว่าเนี่ยหนูอยากเริ่มเป็นเซลล์หนูต้องทำไงดีคะ แล้วพอจีตอบอ่ะมันเหมือนกำปั้นทุบดินมากเลยจีก็ตอบว่าอ๋อน้องก็ต้องเข้าไปทำอะค่ะน้องก็ต้องลองเข้าไปสมัครดูแล้วก็เริ่มทำคือมันเหมือนกับจีตอบกำปั้นทุบดินแต่จริงๆไม่นะมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะไม่งั้นจะให้ตอบว่ายังไงก็คือพอคุณไปเริ่มทำอะค่ะยิ่งทำนานวันมากขึ้นคุณก็จะยิ่งมากประสบการณ์มากขึ้นคุณก็จะเก่งเองเขาให้ทำอะไรก็ทำคือเหมือนกับว่าและสำคัญมากเลยนะจีจะให้ทิปส์อย่างหนึ่งที่สำคัญมากนะคะก็คือว่าคุณน่ะไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรก็ตามนะคะคุณน่ะอย่าเอาเงินเป็นตัวตั้ง นึกออกไหมคะ จีเข้าใจนะว่าหลายคนน่ะอยากเข้ามาเป็นเซลล์หรือทำงานในอาชีพนี้เพราะว่าอยากได้เงิน แต่ถ้าเกิดว่าคุณเอาเงินเป็นตัวตั้งนะ เวลาที่คุณเห็นคนทำอะไรอ่ะคุณจะแห่ไปทำตามเขา แล้วคุณไม่ได้ชอบมันจริงๆเช่น คุณเห็น เขาเป็นเซลล์ขายรถ เงินดีคุณก็ไปทำตามเขาโดยที่คุณไม่ได้รู้ว่าข้างในคุณชอบไหมคุณชอบการมันมีเซลล์มีเรื่องของแรงกดดันกดดันยอดเจอลูกค้างี่เง่าลูกค้าบางทีวงเงินไม่ผ่านหรือว่ารถไม่มีของส่งหรือว่ามันจะเจอปัญหาเยอะมากแล้วถ้าคุณไม่ได้รักหรือชอบมันจริงๆอะค่ะคุณจะรู้สึกว่า ไม่เอาแล้วอะไม่อยากทำอะเพราะว่าคุณไม่ได้ชอบมันจริงๆเพราะว่าคุณเอาเงินเป็นตัวตั้งไงคะนึกออกไหมคือให้คุณน่ะเหมือนกับว่าจริงๆอะลองใจกว้างๆคือจีจะบอกว่าหลายๆคนออกมาทำเพราะเน้นเงินมาถามจีว่าพี่เงินดีไหมคะอย่างนั้นเงินดีไหมคะจีไม่อยากให้เอาเงินเป็นตัวตั้งให้คุณถามตัวเองว่าถ้าคุณทำอ่ะคุณจะทำมันได้ดีไหมคุณชอบมันจริงหรือเปล่าแต่คุณจะถามคำถามนั้นได้อ่ะคุณต้องเริ่มทำก่อน ทำด้วยความตั้งใจและจีบอกเลยนะอะไรก็ตามที่ตั้งใจทำนะคะเงินมันมาเอง นะอย่างจียกตัวอย่างว่าจีทำคลิปอะค่ะทำคลิปมาตั้งแต่เมื่อประมาณ9เดือน10เดือนที่แล้วจีให้ความรู้คนจีเป็นเซลล์ใช่ไหมคะจีทำโดยที่จีไม่หวังเงินเลยเพราะว่าเหมือนกับจีมีความรู้จีก็อยากมาแชร์ถามว่าจีอยากเปิดคอร์สสอนคนไหมคือเดี๋ยวจะเล่าไปถึงตรงนั้นน่ะคือจีให้ความรู้จีรู้สึกว่าการที่คุณมาฟังจีอ่ะคุณต้องได้อะไรจากสิ่งที่จีสอนไปนึกออกปะโดยที่เราไม่ได้หวังว่าเราจะได้อะไรเงินจากคุณไหมเราไม่ได้คิดอย่างนั้นคือเรารู้สึกว่าเฮ้ยเอาไปความรู้เนี่ยฉันคิดเอาประสบการณ์มาสอนนะ ได้ก็เอาไม่ได้ก็ไม่เอาไม่เป็นไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วสิ่งที่จีได้รับก็คือว่ามีคนมาจ้างจีไปรีวิวสินค้ามีคนมาเขาเรียกอะไร เชิญจีไปเป็นวิทยากรสอนขายของมีคนมา จ้างจีไปไลฟ์หรือว่าธุรกิจจีเองก็มีคนติดต่อเข้ามาอยากจะทำแฟรนไชส์ร้านก๋วยเตี๋ยวนายพันของจีอย่างเงี้ยค่ะนี่คือสิ่งที่จีได้จากการที่จีให้ก่อนโดยที่จีไม่ได้เอาเงินเป็นตัวตั้งนึกออกไหมคะเราทำเพราะเราสนุกเพราะจีเป็นคนพูดเก่งจีชอบพูด แล้วบางทีความรู้มันแน่นอ่ะมันไม่รู้จะไปปล่อยที่ไหนจีก็มาปล่อยใน YouTube ใน Facebook ของจีซึ่งจีก็หวังว่าเฮ้ยความรู้แบบเนี้ยคุณจะได้รับมันไปนะโดยที่จีไม่ได้หวัง แต่ว่าโอเคพอเราทำไปทำไปปุ๊บเงินมันมาเองมีคนเดินเข้ามาหาจีแล้วบอกว่าเอ้ยน้องพี่น้องมาเป็น consultant ให้พี่หน่อยคนที่เขาเป็นเจ้าของโรงงานเนี่ยค่ะอยากให้จีทำการตลาดให้อยากให้จี เหมือนเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวให้อ่ะซึ่งจีก็จะมีรายได้จากตรงนั้นซึ่งเป็นสิ่งที่จีแบบไม่คาดคิดมาก่อนว่าจีจะได้อย่างเงี้ยหรือทุกวันนี้มีคนอยากให้จีไปเป็น สอนโค้ชเขาว่าสอนส่วนตัวเงี้ยจริงๆจีก็รับสอนให้นะคะแต่ว่าคือเขาเรียกอะไรถ้าใครสนใจมาเรียนก็สามารถติดต่อมาได้แหละแต่จริงอ่ะคลิปนี้ไม่ได้เน้นขายอย่างที่บอกเน้นให้ความรู้นะคะเพราะฉะนั้นอ่ะเหมือนกันฉันใดก็ฉันนั้นจีอยากให้คุณอ่ะทำทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเซลล์หรืออาชีพอะไรอ่ะทำไปเพราะความรักความชอบนะคะแล้วเดี๋ยวเงินอ่ะมันมาเองนะคะโอเคสุดท้ายนี้นะคะก็หวังว่าจะได้อะไรดีๆจากคลิปนี้นะคะแล้วมีข้อสักถามอะไรก็ติดต่อจีมาได้ตามเพจด้านล่างนี้เลยนะคะจีจะพยายามมาตอบแล้วอัดคลิปออกมาให้ชมกันเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ